กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า พบกับช่องแสงเดือนบ้านหาดเช่นเคย เมื่อเจ๊านี้ ปามากิ๋นนี่เจ้า กับข้าวแม่งายนี่ได้แก๋งผักกาดใส่ตุ่น ผักกาดนี่เป๋นผักกาดจ้อนเจ้า เฮาสามารถใส่อะหยังก็ได้เจ้า ใส่ไก่ ใส่นก ใส่หยังก็ได้ อันนี้เฮามีตุ่น เฮาก็ใส่ตุ่นเจ้า ตุ่นทำได้หลายเมนู ห่อนึ่ง แก๋งอ่อม แก๋งใส่ผักกาด แก๋งใส่หยวก ได้หมดเจ้า มาเด้อเจ้า มากิ๋นข้าวงายตวยกั๋น ใผมีของกิ๋นดีๆ ลำๆ มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า จะได้กิ๋นข้าวลำเจริญอาหาร กิ๋นข้าวหุงเจ้า วันนี้บ่ได้ใส่ไข่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ตั๋วไหน ใส่พ่องบ่ใส่พ่องเจ้า ถ้าวันใดฮู้สึกว่าไอก็จะบ่ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ กิ๋นแล้วก็มีผลดีผลเสียเจ้า ต่างกั๋น ผลดีก็คือลดน้ำตาลในเลือด ผลเสียก็ไอบ่ยั้งเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ข้าวมันบ่ผ่านก๋านขัดสี มันจะเป๋นจาอั้นเนาะ มาเด้อปี้น้อง กิ๋นข้าวงายตวยกั๋นเจ้า ลำขนาดเจ้า ตี๋นตุนเจ้า บ้านปี้น้องแก๋งใส่อะหยัง คอมเมนต์ลงนี้ได้นะเจ้า เอาละเจ้า ไปละเจ้า ใผชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องน้อยๆ ช่องแสงเดือนบ้านหาด ได้ทำคลิปต่อไปตวยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตั๋วลาพ่อแม่ปี้น้องไปเพียงเต้าอี้ก่อน พบกั๋นใหม่คลิปหน้า ไลฟ์หน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย